ครับวันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ก็ได้ประกอบอุปกรณ์ ลำเลียงปุ๋ยนะครับเป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ อุปกรณ์ที่จะ นำไปกบปุ๋ย นะครับ ก็เป็นพวนหาขา เป็น พวนหาขาเป็นหางเป็นขานะครับถึงมาประกอบกับโครงเดิม นะครับ ตำแหน่งที่จะกบนะครับ ระยะการตั้งเนี่ยก็ขยับเข้าขยับออกได้แล้วก็สลับสลับขางได้นะครับก็คือ ตัวนี้ตัวนี้นะเป็น ตัวแหวกออกนะครับถ้าสมมติว่าจะแหวกเข่าเขาก็ตั้งเอาขาตัวนี้มาใส่พี่เอาขาตัวนี้มาใส่พี่ โดยสลับหน้าแป้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขยับออกไปได้ ตัวนี้ก็สลับจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายตัวนี้อยู่กลางแต่ตัวนี้ผมคิดว่าผมจะไว้ข้างหน้านะครับ ตัวนี้เป็น หาขาเป็นพ่วนหาขาของรถไถเดินตามนะครับ ซึ่ง อของรถไถเดินตามนี่จะเป็น ลักษณะโค้งแบบนี้นะครับ นะครับซึ่งขยับเข่าขยับออกไปได้คือหมายความว่าตัวนี้ก็คืออยู่ตำแหน่งนี้เลย แต่สลับมาอยู่ข้างนี้ก็บ่ได้ นะครับเพราะมุมตัวนี้มันจะบ่ได้ นะครับตัวนี้ก็อยู่ข้างหน้า นะครับนี่คือ ของพ่วนหาขารถไถเดินตาม ชุด ลำเลียงปุ๋ยได้ประกอบขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับโดยใส่ ล้อเล็ก ตัวนี้เป็นล้อเล็กของเครื่องปลูกนะครับซึ่งแต่ก่อนนะเป็นจะมีลูกสองลูกกิ้งตอนนี้เนี่ยได้เปลี่ยนนะครับผมได้เปลี่ยนจาก ล้อ ล้อคูเป็นล้อเดียวคือเขาจะใส่ล้อเดียวล้อใหญ่เลยนะครับเพื่อรองรับรถตัดเพราะล้อเนี่ยมันจะเป็นเป็นร่องของไผของมันนะครับแล้วตรงกลางจะเป็นสัน นะครับเวลากบกับบ่ถึงกันนะครับก็เลยเปลี่ยนเอาตัวนี้มาใส่ประโยชน์นะครับ แล้วก็มาวางบน ล้อหน้าของรถ ไถหน่อยตัวนี้นะครับ วิธีการ control นะครับ หลังจากที่ เขาเดินไปเขาใส่ปุ๋ยก็อยู่จะอยู่ลักษณะแบบนี้แต่ถ้า ถึงหัวร่องหรือว่าเขาบ่ต้องการให้ปุ๋ยลงเขาก็ยกตัวนี้ขึ้น นะครับโดยล็อก ก็จังบ่ท่านได้สวยงามก็บ่ท่านได้ตกแต่งล้อตัวนี้ก็จะลอยนะครับ ปุ๋ยกับบ่ลง นะครับปุ๋ยก็จะบ่ลง ชุดนี้ เดี๋ยว แดดแดดจังหน่อยก็จะทำสีนะครับให้สวยงาม ตอนนี้ นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นลงให้เบิ่ง นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ ล้อตัวนี้ก็เลี้ยว นะครับเลี้ยวไปเลี้ยวมาได้ ตัวนี้ก็จะบ่ตกนะครับ แต่ก็เลี้ยวได้นิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้จะลอยแล้ว เวลาเวลาเลี้ยวแบบนี้เขาก็ยก ยกชุดนี้ขึ้น นะบ่ให้โดน นะครับ มันก็จะหมุนไป นะครับ นี่คือชุด ลำเลียงปุ๋ยลง นะครับ ปกติเราเราเราใส่ปุ๋ยเราก็จะแวนตรงไปเนี่ยก็จะเลี้ยวไปเลี้ยวมาได้ได้นิดหน่อยนะครับตัวนี้ก็ทำงาน แต่ถ้าเมื่อเชิญสุดหัวร่องเราก็จะยกขึ้น ค้างไว้มันก็จะบ่ลงนะครับ อ่าชุดประกอบลำเลียงปุ๋ยก็จะบ่ลง อ่าก็ชุดอุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้ สำหรับ รถสี่ล้อสี่ล้อน้อยในตัวนี้นะครับสี่ล้อเล็กตัวนี้ก็คือ ฝานกบครับใส่ฝานกลม แล้วก็ฝานแหวก ซ้ายขวาได้เบิดนะครับตัวนี้ เพียงแต่ว่า อยู่ที่หน้างาน หน้างานเฮาอยาก อ่า อยากเฮ็ดแบบใดก็หมายความว่าเฮาอยากพ่วนเฮาอยากเอาดินออกอยากเอาดินเข้าเฮาก็ใส่พวกอุปกรณ์ตัวนี้ต่อพ่วงตัวนี้หมุนได้นะครับจะ ตัวนี้จะมีแบบหมุนได้ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะมีซ้ายขวาครับ นี่เฮาขยับเอาแต่ต้องแปลงนะแปลงตัวนี้ให้มันให้มันเป็นตัวตรงนะครับเพราะว่า เวลาเวลาตัวตรงแล้วเขาก็จะขยับจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายซ้ายชุดเดียว แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ที่จะประกอบขึ้นมาครับ ตัวนี้เขาจะเห็นเป็นหัวหมูเดียว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นหัวหมูเดียว นะครับให้ติดตั้งอุปกรณ์ได้เกือบทุกอย่างนะครับ เกือบทุกอย่างเลย ในคลิปนี้ก็ มาอัปเดตนะครับให้เบิ้งเครื่องไม้เครื่องมือ ที่จะเตรียม ประกอบเขานะครับตัวนี้ถัง ฉีดยานะครับ ตอนนี้บ่ได้ใส่ก็เอาไว้ก่อน แต่ก็ใส่ประโยชน์ได้ครับตัวนี้ก็คือเขาถอดออกมาในเนี่ยลักษณะแบบเขาถอดออกมา ถ้าเขาสิใส่เขาก็ขันน็อตแค่สองตัว นี่นะครับน็อตสองตัวนี่ กับน็อตสองตัวนี่ แค่นั้นเอง ส่วนตัวยาวนะครับเขาก็ว่างใส่กับโครง ว่างไอ้โครงมันมีมีมีโครงรองรับอยู่นะครับเขาถอดสลักตัวนี้ถอดสลักสองตัวเขาก็ยกตัวนี้ออกแต่เขาสิใส่ ไอ้ตัวอันนั้นเขาก็เอามาวางใส่นี่แล้วก็ใส่สลักตัวเดียว นะครับ อันนี้คือประโยชน์การใส่งาน นะครับ ก็ในคลิปต่อไปก็ถ้าฝนหยุดตกก็เสียไปทดลองเบิ่งว่าการลงของปุ๋ย นะครับ การลงของปุ๋ยนี่ ลักษณะการลงสิถือไร่ละจักสอบนะครับพอเราจะเปลี่ยนได้นะครับบ่ยากครับสเตอร์เราจะเปลี่ยนได้ นะครับ เปลี่ยนจากตัวนี้ถ้าลงหลายนะครับ ถ้าตัวนี้ลงหลายก็จะใส่เป็น น้อยลง เพิ่มหรือเพิ่มตัวนี้ใหญ่ขึ้น นะครับ ครับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นการทดลองนะครับ